สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเฒ่าสิพามาเที่ยวอันอุโมงค์หน้าวัดพระแก้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน อันมันเป็นอุโมงค์เพิ่นสร้างมาเนาะสร้างมาแล้วก็ลอดใต้ดินแล้วก็ไปโผล่ตรงหน้าวัดพระแก้วเลยค่ะบ่ต้องข้ามถนนเลยค่ะทุกคน ลงมาเบิ่งนะแอร์ก็เย็นเย็นมีเสียงดนตรีไทยพร้อม แล้วก็มีรูปอันโบราณโบราณให้เบิ่งพร้อมได้อัน
อืม
บริเวณวัดพระแก้วเฮา
ร้อน
กรุงเทพเฮามีหยังแหน่แบบนี้นะป้าเฒ่าลงมากับน้องอันอยู่พ่อมิวก็พากันมานั่งพักซะก่อนให้หายร้อน ไปส่งหน้าร้อนฝนยังบ่ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันร้อนแท้ๆลงข้างล่างนี่มาแอร์เย็นๆแล้วก็มีห้องน้ำห้องในมีเสียงอันดนตรีไทยเดิมบรรเลงตลอดเลยค่ะ เป็นแบบอ่ารัตนโกสินทร์อีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
นั่นแหละมันกินแบตนะ
ไม่เป็นไรเรามีแบตสำรอง
เออ ป้าก็ดูดของหนูไปเท่าไหร่แล้ว เสียงยัง
ไม่งั้นป้าเทาก็จะมีอีกหลายค่ะ
พามาลอดมาลอดใต้อุโมงค์เด้อค่ะเด้อมานี่ใต้อุโมงค์อะไรวะลอด
อุโมงค์ท่ามหาราช
ท่ามหาราช อันนี้ก็จะเป็นป้อมเผด็จดัสกรนะซาดอ่านบ่ถือว่าป้อมอินทรรังสรรค์และกำแพงเมืองจ้ะแต่รูปงามๆแล้วก็มีพี่รปภเฝ้าทุกจุดเลยค่ะ ห้ามลักว่าซั่นมีหยังให้ลักอยู่บ่หาลักบ่ได้ดูแลความปลอดภัยนะคะ ทีนี้เราก็จะขึ้นไปสู่ แดดที่ร้อนจ้าแปดโมงครึ่งแล้ว very hot very hot แล้วนี่
อันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศห้องน้ำในอุโมงค์ใต้อุโมงค์เนาะอุโมงค์มหาราชว่าซั่นอันมันจะมีอีกอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งอันอยู่ตรงอันอันสนามหลวงนะก็อันนั้นน่ะยาวยาวแล้วก็ใหญ่เพราะเป็นห้องโถงใหญ่ๆเดี๋ยวป้าเฒ่าพาไปเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ
ตรงนี้ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
ห้องน้ำในอุโมงค์อันนี้อุโมงค์สั้น ๆ นะคะพ่อแม่พี่น้องสั้น ๆ แล้วก็อ่ามันก็จะเป็นอันอุโมงค์อันมหาราชเนาะชื่อเพิ่นน่ะนะอันนี้ป้าเฒ่าก็ถ่ายให้เบิ่งห้องน้ำสะอาดสะอ้านเลยค่ะ
ถ่ายไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์นะคะทุกคน
มีโทจีนลงมาเข้าห้องน้ำตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังบ่มีไผมา ห้องน้ำเพิ่นก็มีคุณแม่บ้านดูแลตลอดได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณแม่บ้านก็เพิ่นก็อันอันมารยาทต้อนรับอันนักท่องเที่ยวดีดีนะท่านเจอเจอเชิญค่ะนั่นเนี่ยนะโอ้ยอันเป็นมิตรยิ้มวายโอ้ยมารยาทงามขนาดน่าน่ามาเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยร้อนทุกคน เซ็นเซอร์ดีขนาดนี้นะ ผ่านก็ไม่ได้เนี่ยเซ็นเซอร์แรงขนาด ฮ้อนเออมีแหงมีแหง ตอนนี้ไปอยู่อุโมงค์ที่สอง
ไปเรา
อันนี้กว้างมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปขึ้นตรงนู้นแล้วลงมาใหม่
โอเค นี่ทัวร์ทัวร์ทัวร์มาลงค่ะ <laughs> ทัวร์มาลง ทัวร์จีนเพน ฟังฟังรู้เรื่องไหมคะ ชิ้นฉัวชิ้นฉัว คนเยอะมากเลยทุกคนดู
คนเยอะเราเวียนหัว
เออ นี่ถ้าเรามาเร็วนี่เราจะได้วิว เงียบๆ
อ๋อแสดงว่าตรงนั้นเขาไม่เปิดให้เข้าหรอก
อืม มันไม่ทะลุมาเหรอ ไม่ทะลุ อันนี้ก็กว้างนะคะทุกคนเนาะ
งามนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทางนู้นทางนู้นก็จะไปโผล่สนามหลวงเนาะนั่นอีกที่หนึ่งแต่ตอนนี้
ค่ะ
ลงไม่ได้ค่ะ
ติดทัวร์ค่ะ ติดทัวร์ เดี๋ยวให้เขาลงก่อน นี่หลายหลายกรุ๊ปแล้วนี่ค่ะ
ลงไปหลายกรุ๊ปแล้วเนาะ
เราอุ้ยสามสี่กรุ๊ปแล้วที่ถ่ายถ่ายไว้นะ เนี่ยรอลง
แต่พาพาไปชมอะไรข้างล่างคะ
ชมอุโมงค์ แล้วก็มันมีรูปภาพวาดเยอะแยะเลย ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ภาพวาดเยอะแยะ พระราชวัง อะไรเยอะแยะเลยที่เห็นแวบๆทัวร์จีนก็ไปถ่ายรูปกันหลายกรุ๊ปแล้วนะ เรายังไม่ได้ถ่ายเลย เขาถ่ายก่อนแล้ว
ไปกันเถอะค่ะ
อ่า ตอนนี้ไปกันเลย เวลาเดินเราก็จะเดินแบบ ด้อมๆนะคะ ทุกคนเดินเดินช้าๆ เพราะว่าถ้าเดินเร็วก็จะ นี่ค่ะ หายลงไปหลายกรุ๊ปแล้วเสาเขามีปักธงอะธงอะหลายหลายกรุ๊ปแล้วนะอันนี้ อันนี้อุโมงค์หน้าพระลานเกตสอง นี่ค่ะลงแล้ว ผู้เร็วขึ้นว่าเบิ่งใดผู้บ่าวเอ้ยกำลังถ่ายวิดีโอ
บอไม่ใช่
อืม welcome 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 สวยงามมาก อันนี้จะเป็นรูปสมัย เป็นท่าพระจันทร์ มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ วังกลางและถนนหน้าพระธาตุ จะเป็นรูปโบราณโบราณ กว้างมากทุกคนดู
ใช่เป็นลานว่าง
ไปฟังเขาเจ้าเว้าหยังอ่ะเขาเจ้าเว้าหยังไป ตอนไปเป็นทัวร์กับเขา ไปไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย เนียนเนียนเนียน มันจะไปด้วยหรือเปล่า
好不好
ฮ่อฮ่อ เชื่อชัวเชื่อชัว เราจะเดินไปตอนนั้นมากับป้ากุลนะป้ากุลป้าดวงป้ากุลนี่
นี่เห็นไหม ตรงนี้ทางออกไปสนามหลวง
อ๋อตรงนู้นเราไปขึ้น
อันนี้น่าจะเป็นภาพถ่ายทางอากาศ
อืม Google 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 กรุงรัตนโกสินทร์ทุกคนเลย
อ๋อนี่ไงกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ลงมาทอกันไปกับพี่บัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> มันน่าสนุกค่ะก็ว่าช่วยช่วยเฮ้ช่วยช่วยเฮ้
อ๋อ ขอขอกูขอ
เฮ้ อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะนี่แม่น้ำ เราก็จะไปกับเขาด้วย แต่ไม่เห็นฝรั่งเนาะ
ฟังฟังได้แต่คำท้ายอ่ะขอกูขอ
อ้าว สนามหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามถนนราชดำเนิน อันนี้เป็นแผนที่ของกรุงเทพนะคะทุกคนนี่แผนที่กรุงเทพ
ยืนตรงนี้ก็คือกว้างมากเลยค่ะ เห็นไหมคะกรุ๊ปทัวร์แบบว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกรุ๊ป
มวลหลาย
ก็ยัง ก็ยัง
ยังไม่เต็ม
ใช่ยังได้อีกเนาะ
เป็นสิบสิบยี่สิบกรุ๊ปก็ยังได้เลยค่ะ ตรงนี้ไฮไลท์ค่ะภาพสีณปัจจุบัน กรุ๊ปทัวร์ก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ เสียงดนตรีดนตรีไม่ได้ยินเลยค่ะทุกคน
คนเยอะเกิน
เออตอนอุโมงค์แรกนะพอได้ยินเสียงดนตรีหน่อยติ้งตองติ้งตองอย่างเงี้ย พออุโมงค์นี้แบบได้ยินแต่
นี่เป็นเอ่อภาพถ่าย
เสียง ปัจจุบัน
พระราชวัง
ปัจจุบันใช่ไหมคะ
สีสวยมากเลยค่ะ เป็นภาพแบบพาโนรามา
เหมือนในวังเลยนะเหมือนเหมือนอยู่สวรรค์เลยเนาะ เป็นสีทอง
ตรงนี้อากาศเย็นสบายเนาะ
ไม่ค่อยเย็นแล้ว
ไม่เย็นแล้วเหรอร้อน
คนเยอะเออแต่เย็นกว่าข้างบน
แต่ก็ดีดีกว่าข้างบนเนาะข้างบนอากาศร้อนเนาะ
ร้อนมากนี่ทางไปวัดพระแก้วใช่ไหม
ตอนนี้นะคะ
อ่ะเชิญเชิญค่ะเชิญ อันนี้จะเป็นวัดพระแก้วทางขึ้นวัดพระแก้วนะคะทุกคนเนี่ย ทางไปวัดพระแก้วทางออกที่สาม
ไป ทางพระราชวังกับศาลหลักเมืองทางนี้ไปศาลหลักเมืองค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าตรงนี้น่าจะไปโผล่ตรงหน้าหน้าทางเข้าวัดพระแก้ว
อ๋อเราจะไปวัดพระแก้วก่อนไหมลูกเอาไปวัดพระแก้วก่อนโอเค
ไปวัดพระแก้ว
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ไปกันค่ะ
ไปกันเลยตอนนี้ขึ้นบันไดเลื่อนจะไปโผล่ตรงหน้าวัดพระแก้วนะคะทุกคน
วันนี้พลังงานเหลือล้นค่ะ
สปอนเซอร์เรียบร้อยแล้วลูกบ่าวเลี้ยงยุพมิวเลี้ยง แสงแดดอ่อนๆเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน
ไม่อ่อนค่ะ ร้อนอย่างนี้
วิวสวยจังหูสวยสวยสวย งามอีหลีอีหลอ งามกระเดกระดอ
อ่า
งามอีหลีเลยทุกคนเอ้ยนี่มาแล้ว
อันนี้ไปศาลหลักเมืองค่ะ อ๋อ
อะไร ไม่ใช่เข้าทางนี้เหรอ
ทางเข้าอ่ะเข้าตรงไหน
ทางนี้เข้าไหม
ไหนดูค่ะ
ขอบคุณที่รับชมลุงเหิมป้าเทานะคะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่รับชมลุงเหิมป้าเทา
ยังไงเพื่อนก็เข้าตัวเองนะคะ เย็นร้อน
Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฒ่าสองคนนะคะสองเฒ่าเฝ้าเฮ็ด YouTube อันเข้าไปในนี้เพิ่นบ่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะ พนักงานเพิ่นก็เลย อ่า ต้องไปถ่ายตอนนู้นน่ะเข้าไปข้างในต่อไปนะคะตรงตรงที่ว่าพนักงานเพิ่นต้อนรับอยู่ตรงนี้เพิ่นห้ามทางวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เอาไป ออกมาหรือเข้าไปเนี่ย เอาเขาเข้าอยู่ อันนี้จะเป็นหมักซีดา
นี่ฮาว ทางเข้า
จุดบริการเครื่องแต่งกาย
ถอดหน้ากากถอดแมส โอ้เขาทำใหม่แล้วเนี่ย
อ้าวขอโทษค่ะ